หนทางสังสารวัฏภพภูมิรอคอยเมื่อยังไม่ถึงนิพพาน
หลายคนสงสัยว่าถ้ายังไม่บรรลุนิพพานในชาตินี้ เราจะต้องรออีกนานแค่ไหน และภพภูมิที่เราจะไปนั้นมีอะไรบ้าง
พระพุทธองค์ทรงสอนว่า หากยังไม่ถึงฝั่งนิพพาน สรรพสัตว์ทั้งหลายจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอันเป็นวัฏจักรแห่งการเกิด แก่ เจ็บ ตายไม่สิ้นสุด
การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น เป็นโอกาสที่หาได้ยากยิ่ง เปรียบดัง เต่าตาบอดที่ว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ แล้วบังเกิญพบช่องไม้แอก เป็นภพภูมิที่เหมาะแก่การสร้างบุญและบำเพ็ญเพียรที่สุด หากสั่งสมอกุศลกรรมไว้มาก สัตว์ทั้งหลายอาจต้องไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำ เช่นนรก เป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือเป็นเปรต ซึ่งล้วนเป็นภพภูมิแห่งความทุกข์แสนสาหัส
แต่หากสั่งสมกุศลกรรมไว้ ก็อาจได้ไปเกิดในภพภูมิที่สูง เช่น เป็นเทวดาหรือพรหม ซึ่งเต็มไปด้วยความสุขและอายุยืนยาว แต่สิ่งเหล่านี้ก็ยังคงเป็นอนิจจัง ไม่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นภพภูมิที่ดีหรือร้าย ทุกภพภูมิในสังสารวัฏล้วนไม่เที่ยงแท้ เมื่อบุญหรือบาปหมดลง สัตว์ทั้งหลายก็ต้องเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไปตามกรรมที่ตนเองได้สร้างไว้
หนทางแห่งการหลุดพ้นจากวัฏสงสารอันยาวนานนี้ มีเพียงนิพพานเท่านั้น อันเป็นการดับทุกข์ทั้งปวงอย่างสิ้นเชิง และเป็นความสงบสุขสูงสุดอย่างแท้จริง
ดังนั้น พระพุทธองค์จึงทรงเตือนให้เราไม่ประมาท จงใช้โอกาสอันประเสริฐของการได้เกิดเป็นมนุษย์นี้บำเพ็ญเพียรและปฏิบัติตนตามธรรม เพื่อบรรลุนิพพานในชาตินี้ให้ได้